ค่ะตอนนี้นะคะกุ้งนางอยู่กับท่านรองผู้ว่าจังหวัดกระบี่นะคะ อารองสมควรขันเงินนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่จุดของนาเหนือนะคะ
มีสาย
อาตอนนี้เราไปฟังจากท่านนะคะ ว่าตอนนี้มาตรการตรงนี้ค่ะ ที่จุดนาเหนือเนี่ยเราทำยังไงกันบ้างคะตอนนี้
<coughs> ครับมาตรการจุดนาเหนือนี้เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ของเดิมเราก็มาตรการเข้มอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพรุพี นะครับระหว่างสีเกาตรังกับกระบี่
ค่ะ
และนาเหนือระหว่างพังงา ความจริงไม่ใช่ระหว่างพังงาเป็นระหว่างภูเก็ตเสียด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะพังงามักจะไม่เคลื่อนไกลออกมาที่นี่
ค่ะ
ทีนี้ในสองสามวันนี้เราได้รับทราบว่าภูเก็ตปล่อยคนออก
ค่ะ
นะครับนับหมื่นคน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ประสานกันระหว่างจังหวัดพังงากับกระบี่ว่าเราควรจะตั้งรับอย่างไร
ค่ะ
ในที่สุดท่านผู้ว่าก็ <coughs> หารือท่านปลัดอันนี้ทราบจากโทรศัพท์เมื่อตะกี้นะครับว่า
ค่ะ
ภูเก็ต ต้องไม่ควรปล่อยคนออกในขณะนี้
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่สิ้นสุด
ค่ะ
คุณกำลังปล่อยเชื้อโรคให้คนอื่นมันไม่แฟร์
ค่ะ
ในขณะที่บางจังหวัดเขาจัดการได้อย่างคงที่แล้วอย่างเช่นกระบี่ยี่สิบเคสนี่นะ ว่าจะได้มาซึ่งยี่สิบเคสนี่นะมันเป็นการทุ่มเทการทำงานการทุกภาคส่วนแต่ภูเก็ตไม่ได้สกรีนอะไรเลยหรือไม่มี
ใช่ค่ะ
certify ทางการแพทย์รับรองอะไรเลย
ค่ะ
แล้วคุณก็เข้ามาแล้วก็ปล่อยเข้ามาก็คือกำลังแจกจ่ายให้กระบี่ตรังหรือสตูล
ค่ะ
ซึ่งดูแล้วมันไม่แฟร์ในทางควบคุมโรคระบาด การประกาศใดๆก็ตามกระทรวงสั่งแล้วว่าต้องประกาศร่วมกันเพราะมันกระทบซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมเพราะนั้นเวลานี้สิ่งที่ผมย้ำที่ด่านนี้ได้ก็คือเราไม่ให้รถภูเก็ตผ่าน
ค่ะ
เราให้เขากลับนะครับตามที่ แล้วก็ผมไม่ได้ สั่งโดยพลการ ผมรับคำสั่งมาจากท่านผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ
ส่วนที่ออกไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ให้นำเปอร์ไปจับ local quarantine
ค่ะ
เพราะเขามาจากกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียว
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกับมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งตอนนี้พังงาคุยกับรองพังงา ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายในการรับ
ค่ะ
คนจำนวนมากจากภูเก็ตเพราะอย่าลืมว่าภูเก็ตมีความเคลื่อนไหวของแรงงานสูงที่สุด
ค่ะ
นะครับแล้วคุณยังไม่สกรีนคน ให้เราได้แน่ใจเลยที่จะรับคนไว้
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวกระบี่ก็ตามก็ต้องไม่กลับในเวลานี้
ใช่ค่ะ
ถ้ากลับเขาต้องมีมีกระบวนการรับรองว่า ตรงๆก็คือคุณไม่เป็นโควิดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะคนที่มาจากภูเก็ตหรือว่ารถที่มาจากภูเก็ตเนี่ย
ก็ให้กลับ
เราจะ ให้กลับนะคะเราจะไม่ให้ผ่านจุดนี้นะคะ
ให้กลับ ให้กลับ
ค่ะอ่าตอนนี้นะคะที่จุดนาเหนือตรงนี้นะคะถ้าคนที่เข้ามาจากด่านภูเก็ตนะคะตอนนี้เราไม่ให้ผ่านจุดนี้แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ เอาละค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะของจุดนาเหนือค่ะ